ล่าสุดมีภาพนี้ปรากฏออกมา ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นงานอะไรเห็นน้องลิซ่าและก็เพื่อนแอนด้วย น้องลิซ่าอย่างน่ารัก คือธีมเนี่ยน่าจะเป็นย้อนยุค น้องลิซ่ามาด้วยชุดยีนเข็มขัดสีขาว ผมสั้นติดกิ๊บด้วยแต่งตัวปาร์ตี้ธีมย้อนยุคกันใช่ไหมด้านหลังของน้องลิซ่ามีเขียนว่าครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ไม่แน่ใจว่าเป็นงานปาร์ตี้วันเกิด หรือว่าเป็นวันครบรอบของแบรนด์อะไรสักอย่าง คาดว่าน่าจะเป็นล่าสุดหรือเปล่าคะเนี่ยเพราะว่าอย่างล่าสุดน้องลิซ่าผมสั้น ซึ่งขณะนี้หน้าไทม์ไลน์ทวิตเตอร์หรือว่า X ก็คือหวีดกันไปก่อน แต่ว่ายังไม่รู้ที่มาที่ไปของภาพนี้ ดังนั้นเผื่อแม่ๆคนไหนที่มีข้อมูลแวะเวียนมาเม้นบอกกันได้นะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนนำภาพนี้มาให้ได้ชมกันบอกเลยว่าโคตรน่ารักลุคนี้ให้กี่คะแนนดีคะ เดี๋ยวถ้าทราบข้อมูลเพิ่มเติมจะนำมาเล่าให้ได้ฟังเป็นการต่อไป
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?